高みを目指して Fighting なりふり構わず Fighting 信じるがままに
ยินดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่แฟนคลับนารูโตะ นารูโตะ in Thailand สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง อาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะ เกี่ยวข้องยังไงกับอนิเมะและมังงะโบรูโตะ โดยอ้างอิงจากประโยคที่พูดถึงอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะ โดยอาจารย์อูเคียว โคดาจิ ผู้แต่งเนื้อเรื่องอนิเมะโบรูโตะและมังงะโบรูโตะนะครับ จากที่เห็นในรูปนะครับ รูปคนแรก ข้างบนสุดที่ใส่แว่นคืออาจารย์อูเคียว โคดาจิ ผู้เขียนเนื้อเรื่องอนิเมะโบรูโตะและมังงะโบรูโตะ รวมถึงเนื้อเรื่องในโบรูโตะนารูโตะ The Movie ด้วย ส่วนคนล่างก็คืออาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะที่เรารู้จักกันดีนะครับ ผู้ให้กำเนิดนารูโตะและโบรูโตะ เราไปรับชมเนื้อหาต่อไปกันได้เลยครับ แฟนๆ หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอนิเมะหรือมังงะโบรูโตะแล้ว แต่จริงๆ แล้วอาจารย์มาซาชิเนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งในทีมงาน ผู้ควบคุมงานในด้านการเขียนอนิเมะและมังงะอยู่นะครับในของโบรูโตะ ซึ่งผู้ที่ได้เขียนเนื้อเรื่องของโบรูโตะนี่ก็คืออาจารย์อูเคียวโคดาจินั่นเอง อาจารย์โคดาจิ ผู้เขียนเนื้อเรื่องมังงะโบรูโตะและเป็นผู้เขียนเนื้อเรื่องอนิเมะโบรูโตะ ซึ่งในอนิเมะเนี่ยจะเขียนเน้นไปในที่การเรียนในโรงเรียนนินจาของเด็กยุคใหม่ โดยมีอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะคอยดูแลและกำกับอยู่ข้างๆเขา จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ แปด และ เก้า เนี่ยมีแค่เพียงตอนเดียวนะครับ แต่ได้ขยายเนื้อเรื่องออกไปเพราะว่าอาจารย์มาซาชิอยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปหลายอย่างสำหรับแฟนๆนะครับที่คิดว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันดูไม่ make sense ไม่น่าเข้าใจไม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ รู้ไว้ได้เลยว่าอาจารย์มาซาชิเนี่ยและอาจารย์โคดาจิได้ทำการตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าจะไม่มีอะไรที่ไม่จำเป็นในอนิเมะแน่นอน อาจารย์อูเคียวโคดาจิได้เขียนไว้บน Twitter ว่าโบรูโตะถูกสร้างขึ้นภายใต้ความระมัดระวังอย่างมาก ในการกำกับดูแลจากอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะแต่เดิมตอนที่ แปด เก้า มีเพียงแค่ตอนเดียว แต่กลับกลายว่ามันมี สอง ตอนไปซะได้ เพราะว่าเนื่องจากทางเรามีความคิดเห็นว่าลองขยายส่วนนี้กันเถอะ มันน่าสนใจดีนะ ขอเพิ่มตรงนี้หน่อยดีกว่าทำให้มันออกเป็นอย่างนี้กันเถอะ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อความที่อาจารย์เขาได้บอกไว้นะครับ จากอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะ และอาจารย์อูเคียวโคดาจิ และคุณมิวะ ที่ได้ทำงานกันอย่างหนัก เพื่อให้ผู้ชมได้รับความตื่นเต้นจากเรา เป็นยังไงกันบ้างครับ กระจ่างกันบ้างหรือยัง คนที่บอกว่าอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว ต้องคิดใหม่นะครับ เพราะอาจารย์มาซาชิเองก็มีหน้าที่ดูแลและควบคุมงานทั้งหมด scope งานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในมังงะหรืออนิเมะ โดยเนื้อเรื่องที่ออกมาเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของอาจารย์ครับ แต่อาจารย์เขาเลือกที่จะถ่ายทอดทางอื่น โดยให้ลูกศิษย์เขาเป็นคนจัดการนั่นเอง จะได้หยุดดราม่าสักทีนะครับว่าไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้ว ทีมงานมั่วกันมาเอง ทั้งหมดมันเป็นความตั้งใจของอาจารย์ครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ทั้งอนิเมะและมังงะเอง เราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจทีมงานและอาจารย์กันต่อไปนะครับ ทั้งในมังงะและอนิเมะนะครับ เราไม่ชอบตรงไหน ไม่ปลื้มตรงไหน ก็เสนอความคิดเห็นกันมาได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าด่าทีมงานรวมถึงอาจารย์เลยครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเราเองก็คงไม่ได้ดูการ์ตูนที่ดีๆแบบนี้หรอกครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแฟนคลับนารูโตะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
高みを目指して Fighting Dreamer なりふり構わず Fighting Dreamer 信じるがままに Only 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 oh just go my way. Right here, right now.